โอเค โอเค แต้มที่ 3 กำลังมา กำลังจะไปรับแต้มที่ 3 ครับผม ไก่ต่อสงขลาครับ อันนี้เป็นลูกไก่ครับ ลูกไก่ เพิ่งแยกจากฝูง ไป เราเดินไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ สาวน้อย ตีลังกาหัวทิ่มหมดแล้ว ตีลังกาหัวทิ่มกันเลยฮะ นี่ไก่ต่อ ไก่ต่อกลัว ไก่ต่อกลัว เดี๋ยวเดินหาคลื่น โอเค โอ้ย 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 เดี๋ยวมาเชือกมันจะพ้นได้แล้ว ไหนวะ โอ้โห เชือกขาด เชือกหลุด ที่มัดไว้ที่ต้นไม้นั้นหลุด ดีนะ ยังมีริสกีอยู่ มันไปติดที่หญ้าต้นเดียว หลุดจริง หลุดจริง หลุด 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 เกือบหลุดมือไป มาดู คลื่นกูพันหมดเลย ใจเย็นสาวน้อย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเย็นสาวน้อย ใจเย็นสาวน้อย เหยียบก่อน เหยียบก่อน โอ้โห ไม่ใช่ลูกไก่แล้ว บ้าแท้ ดูเดือยมัน ขันเพี้ยนเพี้ยน ขันเหมือนลูกไก่ โอ้โห อุ้ย เสียงดัง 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 พ่อเฒ่ามันยังไม่ลงที พ่อเฒ่ามันอยู่บนต้น อยู่ฝั่งนู้นเลยฮะ ต่อ วันนี้พานกไก่ต่อมาสองตัว พาไก่ต่อมาสองตัววันนี้ ตั้งฝั่งนู้นตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ตัวหนึ่งอะ เพราะมันมีสองชุดนะตรงนี้ ฝั่งนู้นยังไม่เข้าอะ พ่อไก่ที่ว่ารู้แสนรู้มากๆ เลยฮะตรงนี้ แต่อันนี้น่าจะเป็นลูกๆ มันนะ แต่ว่าเดือยมันดูดิครับ โอ้โห ดาบโคตรยาวเลย เดือยพุ่ง แต่เป็นลูกไก่นะ น่าจะเป็นลูกไก่ ไม่แน่ใจนะ ขันเหมือนลูกไก่เลยตัวนี้ ขันเพี้ยนมาก โอเคครับท่านผู้ชม เรา มาเก็บ คืนกัน แต้มที่3ครับสำหรับไอ้ ก้องภพครับแต้มที่3นับ3ดีให้จดจำฮะ โอเคนะครับ เข้ามากระตักเป็น สักพักนะฮะ แต่เข้าไวมากตั้งปุ๊บ ไม่ทันม้วนใบจ๋าครับเข้ามาเลย แต่มาอยู่หน้าไก่แล้วก็กระตากอยู่ สักพักหนึ่ง แล้วก็สงสัยเดินไปเดินมาติดคืนทาง โอเคครับท่านผู้ชมเก็บผลงานแต้มที่3ของ ก้องภพ ตีให้จดจำนับ3สวัสดีครับ